ค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่องน้องขนมปัง Channel วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปพี่น้องลำเอียงกันไม่รักกัน โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลย นี่น้องเรามาเล่นของเล่นกันไหม ไม่เอาอ่ะหนูอยากซื้อขนมมากกว่า ไปบอกแม่ให้หน่อยไม่เอาที่จะเล่น พี่อะไม่รักหนูเลย ก็พี่ไม่รักหนูนี่น่ะ ก็น้องไม่อยากเล่นกับพี่เองอะ งั้นก็อยู่นิ่งๆพี่จะไปเล่น ไปเล่นดีกว่า จะเล่นให้สนุกเลย เล่นคนเดียวนี่มันสนุกจริงๆไม่ต้องให้ใครตามมารำคาญแล้วก็ไม่ต้องให้ใครมาพูดด้วย เงียบๆนี่ละสบายละ พี่อ่ะไม่รักเราเลย พี่เล่นคนเดียวก็สนุก พี่หนูโกรธแล้วนะ คุณแม่ค่ะ อ๋อ ว่าไงเหรอจ๊ะลูก พี่ไม่รักหนูค่ะ อ๋อ โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวแม่ไปดูให้เองนะจ๊ะ โอเคค่ะขอบคุณมากเลย ไปเราเข้านอนเลย ทำไมทำน้องแบบนี้ ก็ทำไมล่ะครับแม่ ก็ผมไม่รักน้องอ่ะผมชวนน้องมาเล่นสวนสนุกด้วยน้องก็ไม่เล่นด้วยอ่ะ เอาก็น้องอันนี้น้องไม่อยากเล่นน้องอยากซื้ออยากกินขนมมากไม่พาน้องไปกินขนมมากก่อนนะแล้วก็โดนตีเลย รำคาญแม่ เอ้า นี่ลูกซื้อขนมแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะแม่ งั้นหนูกินก่อนลึกกันนะแม่หนูจะกินให้หมดเลยหนูจะไม่ให้พี่กินหรอก ดีแล้ว พี่จะได้เงินหนูครับ อันใหญ่มากเลย เย้ โอเคโอเคลูก <coughs> งั้นเราเข้าบ้านกันเถอะลูก ค่ะแม่ไปนอนได้ละ อย่าลืมอาบน้ำด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้ วันนี้แม่จะนั่งรอ ว่าลูกจะอาบ น้ำได้ไหม โอ้ยค่ะ โอ้ยค่ะลูก อาบน้ำพอหรือยัง ยังค่ะแม่หนูสนุกมากเลย สนุกใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะแม่ อาบน้ำเสร็จหรือยังจะได้นอน เสร็จแล้วค่ะแม่แม่นั่งรอตรงนี้ อีหนูรักแม่ แม่ก็รักลูก งั้นไปเปลี่ยนชุดได้แล้วอู้ตัวเปียกหมดเลยนะเนี่ยโอ้โหไปอาบน้ำเลยอุ้ย ไปเปลี่ยนชุดเลย ค่ะแม่เดี๋ยวหนูเปลี่ยนชุด เอง แม่ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ ชุดนอนหาย เราหาชุดนอนไม่เจอ เจอแล้ว แม่จ๋าตามหนูมานี่ ให้แม่นอนก่อน ทั้งคืนเลย แม่ค่ะหนูยังไม่อยากนอน หนูอยากเล่นเกมกับเพื่อนก่อน งั้นแม่ให้ลูกเล่นเกมแค่แป๊บเดียวนะจ๊ะ โอเคค่ะแม่เพราะว่ามันดึกแล้วก็เลยต้องให้เล่นเกมแป๊บเดียวจ้ะ งั้นแม่นอนละ นอนเลยค่ะแม่ เล่นเกมดีกว่า แต่ว่าเราต้องเบาเสียงเพราะว่าแม่นอนอยู่ นี่เพื่อนเลยเพื่อนเบาๆนะเว้ยแม่เรานอนอยู่ อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยจะตายแล้วไปชุบไปดิ เฮ้ยกำลังจะไป โอ้ยกำลังจะไปชุบ โอ้ยกำลังจะเพื่อนมาชุบหน่อย โอ้กำลังจะไปชุบเนี่ย มาชุบแล้ว มาชุบแล้ว โอเคโอเคลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว ผ่านปีต่อมา เฮ้ยลูกยังไม่เลิกเล่นเกมอีกเหรอ
แพ้แน่เลยอ่ะ
มันดึกแล้วนะต้องไปนอนได้แล้ว ก็ได้ค่ะแม่แม่ เอาก็มันดึกแล้วไงลูก
แม่ต้องแพ้แน่นอน
ลูกต้องนอนนะ ก็ได้ ตอนนี้ ลูกกับแม่ก็หลับกันสนิทแล้ว ทุกคนคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ต้องรักน้องให้ดีๆหลาย ถ้าเวลาน้องจะไปไหนก็พาน้องไปนะ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย อย่าทำตาม ต้องทำตามที่เราบอกนะ